กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับ ป้ากำไลครับท่านผู้ชมเนาะ ป้ากำไลนี่เป็นฝันเกี่ยวแก่กับแม่เรียนครับท่านผู้ชม ช่างแปลกครับท่านผู้ชมคนบ่ฮู้จักกัน อยู่คนละจังหวัดคนละที่คนละหม่องครับท่านผู้ชมป้ากำไลนี่เป็นฝันเห็นรถ มอเตอร์ไซค์เวฟคันสีแดงของแม่เรียนครับท่านผู้ชม ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์เวฟคันสีแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เรียนนี่ ทะเบียนรถเพิ่นก็เข้ามา สองงวดซ้อนแล้วครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ผีหน้ามาบอกเลขนี่ก็หลายงวดซ้อนครับ บาดนี้ป้ากำไลนี่เพิ่นเอาไปฝันเกี่ยวครับ หรือสงสัยเบิ่งคลิป ตัวเลขของแม่เรียนบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เพิ่นว่าโอ้ยดูคลิปแล้วคนไม่รู้จักกันนี่ฝันเห็นเลยเพิ่นว่า สงสัยทะเบียนรถมาแน่ๆเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนรถของแม่เรียนนี่ต้องเข้าและล่ะเพิ่นว่าครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ สามีป้ากำไลนี่ก็ฝันดีครับท่านผู้ชม ฝันว่าได้จับปลาสองตัวหัวขาดครับก็แปลเป็นเลขสามตัวให้แปลเป็นเลขสามตัวสองตัวไปฝาก เอฟ ซี นำกันเนาะครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกับคุณป้ากำไลทั้งโทรศัพท์เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสีโทรสัมภาษณ์เนาะครับเนาะป้ากำไลนี่เพิ่นอยู่จังหวัดชลบุรีบ้านบึงเนาะครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันครับว่าเลขสามตัวสิมีตัวใดครับ สวัสดีครับคุณป้ากำไลสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ เออ ก็ฝัน ไม่รู้นะไม่เคยรู้จักแม่เรียนหรอกเห็นแต่ใน YouTube
ครับ
ไปฝันว่าเห็นรถคันสีแดงของแก
โอ้ ครับ
เออ
ฝันเห็น
ไปฝันได้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
ฝันสั้นๆ
ครับ
ฝันว่าโอ้ยเห็นรถคันสีแดง สีแดงเนี่ยทั้งคันเลย แต่ว่า ในใจเรารู้แล้วมันป้ายทะเบียนมันหก อะไรหกกม อ่าสองเก้าสามแปดหรือแปดสามอะไรนี่เนี่ย
สองเก้าแปดสามครับ
อ่า เราก็เออยังไม่ทันได้เห็นป้ายทะเบียนเราก็ว่าจะเข้าไปถามว่าเออป้ายทะเบียนมันสองเก้าแปดสามนี่จริงไหมว่าอย่างเนี้ยในฝันนะ
ครับ
อ่าจะเดินเข้าไปถามแต่ยังไม่ทันได้ถามหรอก หมามันมา <laughs> หมามาปลุกให้ตื่นมันเอาหน้ามาหอม
ครับ
มาหอมมือหอมตัวหอมขาหมาหมามันแสนรู้มีอยู่ตัวหนึ่งชื่อปุ้มปุ้ย
ครับ
อ่ามันมาหอมขาหอมแขนบอกคงจะบอกถ้าเป็นคนก็จะบอกว่าเออตื่นเถอะแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาเลยยังไม่ได้ถามป้ายทะเบียนซ้ำ
ครับ
ไอ้ฝันแค่นั้นหรือมันจะไปออกไอ้เก้าสองสองเก้าก็ยังไม่รู้เนาะมันออกแปดสามไปแล้ว
ครับ
อ่าเมื่องวดที่แล้วไม่ได้เอาแปดสามเราเอาแค่สามแปดกับเก้าสาม
ครับ
แต่ถูกถูกเอ่อลอตเตอรี่ใบเดียวอะไรอ่ะ เจ็ดสองห้าน่ะข้างหน้า
อืม ครับครับโอ้
สามตัวหน้าได้สี่พัน
โอ้ยโชคดีโชคดีครับคุณป้ากำไร
อ่าโชคดีเพราะว่าดอกไม้ขึ้นหน้าบ้านสองดอกเลยเป็นดอกวาสนาก็เลยว่าตายแล้วสงสัยจะโชคดีก็เลยว่าเนาะ
ครับ
อืมแล้วเนี่ยก็เลย แล้วเมื่อคืนก่อนแฟนแฟนเขาฝันว่าอ่า เขาฝันเขาเองนะฝันว่าปลาเขาเขาไปตกเบ็ดได้ปลาสองตัวแต่หัวมันขาด
ครับปลาสองตัวหัวขาด
จ้ะอันอันนี้แฟนฝันนะ
ครับ
เราก็ตีเขาว่า ถ้าหัวมันขาดก็น่าจะขาดก็น่าจะเป็นศูนย์ก็คงจะมีแปดมีศูนย์อะไรประมาณนี้แหละก็เลยว่าอย่างเงี้ย
ครับ ปลาสองตัวหัวขาดหนึ่งตัว
ใช่หัวมันขาดทั้งสองตัวเลย
โอ้หัวขาดทั้งสองตัว
อ่าได้ได้ปลาไม่ใช่ได้แค่สองตัวแล้วเขาบอกอุ้ยได้เยอะเยอะเยอะมากเลย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมีอยู่สองตัวที่หัวมันขาดเขาบอก
อืมครับครับ
เราก็เลยตีเขาว่าพ่อมึงถ้าจะซื้อกับมันสองก็เขียนว่าสองไปเลยนะแล้วปลาก็เป็นแปดก็ศูนย์คงประมาณนี้แหละก็เลยว่าอย่างนี้แหละ
ครับ แปลเป็นเลขอะไร
เขาก็บอกอ้าจะซื้อจะซื้อเขาว่านะ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วเป็นเลขอะไรล่ะครับคุณป้าสามตัว
สามตัวก็น่าจะสองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
จ้ะ
เพราะถ้าสองตัวก็เล่นสองแปดแปดสองเนาะ
ใช่
อืมสองแปดก็ทะเบียนรถแม่เรียนอีกเหมือนเดิมนะนี่
เหรอ
<laughs> กลับกันเอาถ้าสลับกันนะ
โอ้เหรอ
ศูนย์ ครับสมมุติว่าเราสลับกันเพราะว่าทะเบียนรถนี่สองเก้าแปดสาม
อ๋อ โอ้
อืม
ไออ่าทางนั้นทางนั้นอ่าซื้ออ่าสองแปดก็ต้องซื้อสามแปดด้วยเพราะมันยังไม่ออกสามแปดมันออกแต่แปดสามสองหนเลย
ครับใช่อยู่ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วฉันซื้อสามแปดแต่แปดสามฉันไม่ซื้อ
ครับโอ้ยเนาะ
ฉันว่ามันออกข้างบนเมื่องวดนู้นเนาะ
ก็มันออกแล้วเนาะ
ออกข้างบนไปทีหนึ่งแล้วก็เลยไม่กล้าคงไม่ออกแล้วก็เลยก็เลยซื้อว่าเออ
ครับ อืม
เก้าสาม แปด ไอ้สามแปดบนล่าง
ครับ
แล้วหลานชายก็เลยบอกว่าโอ้ย จะซื้อทำไมไอ้สามแปดทำไมไม่เอาแปดสามไปด้วยเอาไหมเอาตัวกลับไหมก็เลยบอกโอ้
อืม
มันออกข้างบนไปแล้วคงไม่เอาหรอกก็เลยว่าอย่างเนี้ย
ครับ
ก็เลยไม่ถูกซื้อตัวละห้าสิบบาทไม่ถูก
ครับ
ก็เอาแต่สามแปดแปดสามไม่เอาไง
โอ้ครับครับ
แต่เก้าสามเอาอยู่
ครับ
เก้าสามสามเก้าอะไรเงี้ยเอาอยู่
ครับ
นั่นแหละ คิดว่าน่าจะต้องเอาสามแปดไปด้วยนะสองแปดก็ต้องเอาสามแปดไปด้วยเพราะว่ามันไม่แน่มันอาจตลบหลังไง
อืม ครับครับใช่อยู่ครับ
อ่าเมื่องวดที่แล้วว่าจะซื้อสองสามสามสองอ่ะไม่กล้าซื้อ พูดกับพี่สาวพี่สาวว่ามันจะตลบหลังมาเป็นเอ่อสามสองนะว่ะ
ครับ ครับ
สามสองสองสามซื้อไว้พี่สาวบอกบอกโอ้ยไม่ชอบเลขไม่สวยไม่ซื้อหรอกก็เลยไม่ซื้อก็เลยไม่ได้
ครับงวดงวดนี้ก็คือ
อืม
งวดนี้ก็คือสองแปดสามเนาะ
ใช่ ทั้งแปดสองแปดสามน่ะไอ้สามแปด
ครับครับครับสลับกัน
สามแปดแล้วก็ศูนย์ เอ่อ ไอ้สองสองแปดศูนย์หรือศูนย์แปดสองอะไรเนี่ยกลับไปกลับมานะมันต้องกลับไม่กลับไม่ได้หรอก
ครับ ครับครับต้องกลับกันครับ
เพราะไม่กลับนี่แหละถึงไม่ถูกบางงวดที่แล้วซื้อแค่สามแปดแปดสามไม่เอาไง
<chuckles> ครับนั่นแหละนั่นแหละดวงเนาะ โอ้ย
เออเขามาทักอยู่บอกว่าเอาทำไมไม่เอาแปดสามด้วยบอกโอ้มันออกไปงวดที่แล้วแล้ว เขาก็เลยลบทิ้งเอาลบทิ้งออกมาเต็มเต็มเลย
ครับ <chuckles>
เลยไม่ถูกเลยแต่ยังดีถูกแฟนไปซื้อลอตเตอรี่สามใบถูกถูกใบหนึ่ง
โอ้เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ ดีดีดีครับสาธุสาธุ
อ่าเจ็ด เจ็ดสองห้า
โอ้ย
สามตัวหน้า
เอฟ ซี ทะเบียนรถ เอฟ ซี ทะเบียนรถแม่เรียนนี่ แปดสามสามแปดก็ไม่ซื้อแล้วมันออกแล้ว
ก็ถึงว่า ใช่
อืม
ก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันดูอยู่แต่ไม่กล้าซื้อเพราะว่าโอ้ยมันจะออกไหมเนาะที่แรกว่าจะซื้อสองเก้าด้วยไม่เอาหรอกเอาแค่สามเก้าเก้าสามพอสองเก้าคงไม่เอาหรอกว่าอย่างเนี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็เลยว่าเออ ข้างมันออกไปแล้วแปดสามเราลองซื้อสามแปดตัวละห้าสิบบนล่างดูก็ได้ซื้อสามแปดบนล่างออกแปดสามมาอีก
<chuckles> โอ้เนาะ
เออก็นั่นแหละ
ครับ งวดนี้ก็คือ ฝันเห็นรถแม่เรียนเนาะ
ใช่ฝันเห็นรถแม่เรียนเอารถแม่เรียนเนี่ยไม่ต้องไปเอาอันไหนหรอก
ครับครับครับเอาทะเบียนรถแม่เรียน
เออต้องเอาอันนั้นแหละแล้วเราไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีให้ตายที่ไม่เคย
ครับ
รู้จักแม่เรียนก็ไม่เคยดูแต่ใน ยูทูบ
<chuckles> ครับผมโอ้
เราไปฝันหาเขาได้ยังไง <laughs> ไปฝัน
ครับโอ้เนาะแปลกเนาะ
เออแปลกอะอยู่คนละที่ละทางแปลกอะ
ครับผม อืมคุณป้ากำไรก็อยู่ที่ไหน
หรือมันจะมาออกรถทะเบียนทะเบียนรถแม่เรียนอีกสาธุขอให้ออกมาอีกเถอะเขาจะได้เงินได้ทองกันเนาะ
ครับใช่ครับสาธุสาธุแล้วก็เอาเลข
เออ สาธุ
เลขของ สามีของป้ากำไรฝันเนาะ
ใช่ลองดู
ครับลองดูครับ
นั่นแหละ ลองดูเพราะแกก็ฝันแม่นอยู่นะแต่แกไม่บอกใครหรอก
ครับอืมอาจจะมางวดนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> จ้ะ ใช่เออเออห้าศูนย์เอาไว้ด้วยนะห้าศูนย์แกฝันว่าแกไปบ้านแกบ้านเก่าแกบ้านเลขที่ ห้าสิบ ทับสาม
ครับบ้านเลขที่ห้าสิบทับสาม
ใช่เอาศูนย์ห้ากับห้าศูนย์แค่นั้นนะพออย่าเอาเยอะแล้วพอแค่นี้พอแล้ว
ครับครับป้ากำไรครับ
จ้า
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้ามีเพิ่มเติมก็จะถ้าวันใกล้ๆใกล้ๆหวยออกถ้าว่าฝันก็จะโทรบอกแต่ถ้าไม่ฝันก็จะเงียบๆนะ
ครับครับป้ากำไรครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับคุณป้ากำไรสวัสดีครับ
จ้า
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณป้ากำไรนี่เป็นกับฝันเห็น รถแม่เรียนรถเวฟร้อยคันสีแดงครับท่านผู้ชม บ่ฮู้จักกันซ้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ สงสัยสิมาแล้วล่ะทะเบียนรถนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้ากำไรเพิ่นก็อยู่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ชม มีแนวทางดีๆมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิเขียนตัวเลข ความฝันของสามีป้ากำไรแล้วก็ทะเบียนรถแม่เรียน ไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณป้ากำไรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ป้ากำไรเพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับรถมอเตอร์ไซค์แม่เรียนเวฟคันแดงครับ ทะเบียนรถกะหกกไก่มม้าสองเก้าแปดสาม สองเก้าแปดสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เลขความฝันของสามีเพิ่นครับท่านผู้ชมฝันว่า ได้จับปลาหัวขาดสองตัวครับป้ากำไรเพิ่นก็ แปลเป็นตัวเลขให้สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ครับแล้วก็แปดสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สามแปด สามแปดนี่ป้ากำไรเพิ่นมักครับ เพิ่นจะกันกันทะเบียนรถของแม่เรียนไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ห้าศูนย์ครับผม ห้าศูนย์ทับสามนี่เป็นบ้านเลขที่ของคุณป้ากำไรเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ให้มีโชคใหญ่กับป้ากำไร กับทะเบียนรถแม่เรียนครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้า มันหมานเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ